ดาวพฤหัสย้ายราศี ราศีไหนจะรวยจะรุ่ง
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงดาวพฤหัสบดีย้ายราศีนะครับ ราศีไหนจะรวยจะรุ่งจะพุ่งจะปังนะครับ ซึ่งดาวพฤหัสบดีเนี่ยถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็ให้ผลค่อนข้างชัดเจนนะครับ เวลาที่ย้ายเข้าภพดีๆเนี่ยหลายๆราศีเนี่ยก็จะเจอกับเรื่องดีๆนะครับ แต่ถ้าเข้าภพร้ายเนี่ยหลายราศีก็จะเจอกับเรื่องที่ไม่ค่อยถูกใจ มีอุปสรรคปัญหา ก็เดี๋ยวไปฟังกันว่าราศีไหนจะดีหรือไม่ดีนะครับ โดยผมขอเริ่มจากราศีเมษนะครับ เพราะว่าราศีเมษเนี่ยเป็นราศีต้นขั้วของโลกนะครับ ชาวราศีเมษคือคนที่เกิดตั้งแต่ช่วงวันที่ 15 เมษายน ถึงวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับ ชาวราศีเมษเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะโคจรมาอยู่ในภพลาภะหมายถึงคุณกำลังจะมีโชคลาภครั้งใหญ่นะครับ เพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวใหญ่ ย้ายแค่ปีละครั้งนะครับ ปีนี้ชาวราศีเมษมีโอกาสมีโชคลาภครั้งใหญ่ ถ้าโชคลาภอย่างง่ายเนี่ยก็ลอตเตอรี่เลยครับ แต่ถ้าโชคลาภอย่างอื่นนะครับที่ไม่ใช่ลอตเตอรี่เนี่ยก็จะเป็นการได้อะไรมาแบบง่ายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงาน การได้เงินกลับมาแบบง่ายๆ อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งคนอื่นเนี่ยอาจจะทำร้อยถึงได้ร้อยนะครับ แต่ชาวราศีเมษเนี่ยอาจจะทำแค่สัก 80% ก็ได้ร้อยแล้ว ลาภะเนี่ยก็หมายถึงการได้อะไรมาแบบง่ายๆนั่นเองนะครับ ต่อไปครับชาว ราศีพฤษภนะครับ ซึ่งก็คือช่วง เกิดในวันที่ 15 พฤษภาคมถึงวันที่ 14 มิถุนายน ชาวราศี พฤษภเนี่ย ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรมาอยู่ในภพกัมมะนะครับ ซึ่งการงานของชาวราศีพฤษภเนี่ย จะดีขึ้นมากๆ และที่สำคัญเนี่ยชาวราศีพฤษภเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก้าวหน้าแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ ปีนี้เนี่ยเหมาะกับวิ่งเต้นแล้วก็เข้าหาผู้ใหญ่เข้าหาเจ้านายเป็นอย่างมาก ถ้าใครที่กำลังคิดว่าจะเข้าหาผู้ใหญ่หรือเจ้านายดีไหมเนี่ยก็ให้เข้าไปหาท่านตั้งแต่ช่วงหลังวันที่ 29 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ ชาวราศีพฤษภเนี่ยจะประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดีนะครับ ต่อไปชาวราศีมิถุนนะครับ คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 15 มิถุนายนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนะครับ ชาวราศีมิถุนเนี่ย ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรมาเป็นสุภะก็คือการประสบความสำเร็จจะเด่นจะดังจะมีชื่อเสียงจะได้รับความนิยมชมชอบจะ เป็นที่รู้จักนับหน้าถือตาของคนทั่วๆไปหรือคนในสังคมในอาชีพของคุณบางทีคุณอาจจะไม่ได้โดดเด่นเป็นเน็ตไอดอลเป็นซูเปอร์สตาร์เป็นดาราแต่คุณจะโดดเด่นในสายอาชีพคุณเช่นคุณเป็นหมอเงี้ยเป็นหมอสมมติหมอผ่าตัด ถ้าถามว่าจะไปผ่าตัดกับใครหมออาจารย์ท่านไหนคนจะต้องนึกถึงชื่อคุณก่อนหรือคนในสังคมคนร่วมอาชีพเนี่ยจะนึกถึงคุณหรือถ้าคุณเป็นทนายเฮ้ยทนายคนไหนเก่งคนร่วมอาชีพเนี่ยจะพูดถึงชื่อคุณเป็นอันดับต้นๆก็คือประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงถ้า กว้างๆเลยก็คือเป็นเน็ตไอดอลเป็นดาราดังแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เนี่ยก็จะเป็นคนที่ได้รับความนิยมในกลุ่มในอาชีพของคุณนั่นเองนะครับต่อไปครับก็เป็นชาว ราศีกรกฎนะครับชาวราศีกรกฎเกิดในช่วงวันที่ 16 กรกฎาคมถึงวันที่ 16 สิงหาคมปีนี้ ชาวราศีกรกฎเหนื่อยนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีโคจรมาอยู่ในภพมรณะก็คืออาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับทำอะไรเนี่ยก็ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับหลีกเลี่ยงการเดินทางไกลโดยไม่จำเป็นนะครับแต่ถ้าจำเป็นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ชาวราศีกรกฎต้องดูแลสุขภาพต้องทำอะไรเนี่ย คิดถึงสุขภาพเป็นหลักนะครับโดยปกติคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะขยันทำงานในยุคนี้นะครับแต่ปีนี้เป็นปีที่ชาวราศีกรกฎต้องนึกถึงสุขภาพก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยก็ดูแลตัวเองบ้างอย่าหักโหมอย่าฝืนเกินไปนะครับต่อไปชาวราศีสิงห์นะครับชาวราศีสิงห์เกิดตั้งแต่ช่วงวันที่ 17 สิงหาถึง 15 กันยานะครับชาวราศีสิงห์ปีนี้สุดยอดมากครับดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าภพ ปัตตนิ ใครอยากมีแฟนปีนี้คุณมีโอกาสได้เจอรักแท้ได้เจอคู่แท้ได้เจอคนที่ดีได้เจอคนที่ใช่ได้เจอคนที่สนับสนุนผลักดันดวงชะตาคุณให้ประสบความสำเร็จในชีวิตเรียกได้ว่าได้พบเจอคู่แท้นะครับแล้ว ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเข้ามาภพนี้ไม่บ่อยนะครับถ้าคุณเจอคนที่ดีคนที่ใช่หยุดนะต้องหยุดนะครับอย่าไปหาอีกแล้วนะครับถ้าเราเจอคนที่ใช่แล้วที่ ถูกใจแล้วที่สนับสนุนเราทุกด้านแล้วต้องหยุดแล้วนะครับคือใครที่เลิกเจ้าชู้เนี่ยควรเลิกนะครับเพราะว่าคู่แท้คู่ที่ดีเนี่ยนานๆจะมาทีนะครับไม่ได้มาบ่อยนะครับไม่ได้เหมือนคู่ขาจรทั่วไปดังนั้นชาวราศีสิงห์เนี่ย ปีนี้เนี่ยถ้าเจอใครที่ดีก็จงหยุดที่เขานะครับแล้วคุณจะได้พบกับความรักที่ดีแล้วก็หวานชื่นมากๆนั่นเองนะครับต่อไปครับชาวราศีกันย์เกิดตั้งแต่ช่วงวันที่ 16 กันยาถึง 16 ตุลานะครับชาวราศีกันย์ดาวพฤหัสบดีโคจรมาอยู่ในภพอรินะครับ ก็เหนื่อยนิดนึงนะครับระมัดระวังเรื่องการมีปากเสียงการถกเถียงการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนในวงสังคมเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับครูเกี่ยวกับหมอเกี่ยวกับอาชีพเกี่ยวกับ ทนายความอะไรพวกนี้นะครับก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะมีการทะเลาะกับคนเหล่านี้ได้นะครับดังนั้นเนี่ยชาวราศีกันย์ปีนี้เนี่ยจะคิดจะทำอะไรเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับต่อไปชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดตั้งแต่ช่วงวันที่17ตุลาคมถึงวันที่15พฤศจิกายน ตอนนี้เนี่ยชาวราศีตุลเนี่ยมีดาวพฤหัสบดีโคจรมาอยู่ในภพปุตตะปุตตะคือการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆชาวราศีตุลเนี่ยกำลังจะมีสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาหาชีวิตคุณนะครับอาจจะเป็นธุรกิจใหม่ๆอาจจะเป็นงานใหม่ๆอาจจะเป็น ลูกน้องบริวารหรือเจ้านายใหม่ๆก็ได้นะครับรวมไปถึงคนที่แต่งงานแล้วอยากจะมีบุตรปีนี้มีโอกาสมีบุตรมาเกิดกับคุณและบุตรที่มาเกิดเนี่ยก็เป็นอภิชาตบุตรด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ขอให้คุณทำบุญทำความดีสร้างกุศลไว้นะครับต่อไปชาวราศีพิจิกนะครับคือผู้ที่เกิดตั้งแต่ช่วงวันที่16พฤศจิกายนถึงวันที่15ธันวาคมครับชาวราศีพิจิกเนี่ยดาวพฤหัสบดีโคจรมาอยู่ในภพพันธุนะครับก็ มีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จโดดเด่นมีชื่อเสียงเหนือกว่าคนอื่นๆเรียกว่าในวงตระกูลนะครับประสบความสำเร็จมีโอกาสได้บ้านได้รถได้ที่ดินนะครับได้ที่ทำมาหากินใหม่ๆถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่ดีนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับต่อไปชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่16ธันวาถึง13มกราคมชาวราศีธนูเนี่ยมีดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นสหัชชะนะครับก็คือปีนี้คุณจะได้เจอกับมิตรแท้ได้เจอกับสังคมที่ดีสังคมที่คอยสนับสนุนได้พบกับ connection ที่เรียกได้ว่าแจ่ม เยี่ยมดีนะครับ ได้เจอ connection ที่สนับสนุนธุรกิจหน้าที่การงานของคุณนะครับกลุ่มนี้เนี่ยเป็นเพื่อนที่คุณต้องเกาะไว้ให้แน่นๆนะครับไปไหนไปด้วยกันนะครับมีอะไรช่วยเหลือกันจะได้เจอกัลยาณมิตรในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนนะครับ ต่อไปนะครับเป็นชาวราศีมังกรครับชาวราศีมังกรเนี่ยคือผู้ที่เกิดตั้งแต่ช่วงวันที่14มกราคมถึงวันที่12กุมภาพันธ์นะครับโอ้โหชาวราศีมังกรดีมากเลยครับ ปีนี้เนี่ย ดาวพฤหัสบดีโคจรมาเป็นกดุมภะปีนี้คุณจะได้เงินที่เยอะกว่าเดิมทำอะไรก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำทำอะไรเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จนะครับ เงินที่เคยถูกเบี้ยวถูกโกงหรือว่าถูกยืมไปเนี่ยก็มีโอกาสได้คืนในปีนี้นะครับดังนั้นเนี่ยชาวราศีมังกรเป็นปีที่ดีมากๆสำหรับคุณนะครับ ต่อไปชาวราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดช่วงวันที่ 13 กุมภาถึง 13 มีนานะครับชาวราศีกุมเนี่ยดวงดีที่สุดแล้วในปีนี้เพราะดาวพฤหัสบดีโคจรทับลักเลยนะครับทับลักคือ ดาวพฤหัสบดีมาอยู่กับคุณครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้โชคทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จเป็นปีที่คุณจะปังจะดังจะรุ่งจะรวยเรียกได้ว่า พูดตรงๆก็คือดีที่สุดใน12ราศีแล้วนะครับชาวราศีกุมไม่ต้องพูดเยอะนะครับก็ง่ายๆชาวราศีกุมปีนี้ดีที่สุดนะครับตั้งแต่หลังวันที่29มีนาคม2564นะครับถ้าเทียบกับคนที่มีฐานะหน้าที่การงานเดียวกับคุณนะคือบางคนเนี่ยเวลาผมบอกดีที่สุดเนี่ยจะมีคนชอบมาแย้งว่าโหอาจารย์หนูไม่เห็นดีเลยหนูไม่เห็นสู้เศรษฐีคนนั้นคนนี้ได้เลยนะครับคือคุณเปรียบเทียบผิดสเกลว่าคุณ ทำงานเงินเดือนหลักแสนเงี้ยคุณไปเทียบกับเจ้าของ ธุรกิจระดับประเทศมันก็ไม่ใช่นะครับคืออย่าเทียบผิดสเกลนะครับบางคนเนี่ยอาจจะทำงานประจำอยู่ไปเทียบกับเจ้าของธุรกิจมันก็ไม่ใช่นะครับแต่พอผมถามกลับไป ถ้าเทียบกับเพื่อนร่วมงานคุณที่เป็นราศีอื่นคุณดีที่สุดไหมเขาตอบมาว่าใช่ทำงานสบายกว่าก้าวหน้าไวกว่านะครับก็คือชาวราศีกุมเนี่ยดีที่สุดเมื่อเทียบกับคนที่ ทำงาน แบบเดียวกันแผนกเดียวกันหรือ หน้าที่การงานหรือว่าการเงินใกล้เคียงกัน ก็จะดีที่สุดนะครับต่อไปครับราศีสุดท้ายครับราศีมีนครับคือคนที่เกิดช่วงวันที่14มีนาถึง14เมษาชาวราศีมีนปีนี้เหนื่อยนิดนึงนะครับดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัวด้วยย้ายเข้าสู่ภพวินาศนะครับซึ่ง ชาวราศีมีนปีนี้ทำอะไรไม่ควรออกหน้ามากเกินไปนะครับระวังจะโดนคนแฉโดนคนขุดโดนคนปองร้ายใส่ร้ายป้ายสีนะครับและที่สำคัญเนี่ยการใส่ร้ายป้ายสีคุณเนี่ยทำให้มีพวกหลงเชื่อด้วยนะดังนั้นเนี่ยชาวราศีมีนปีนี้เหมาะที่จะอยู่เงียบๆอยู่เบื้องหลังทำงานเป็นเบื้องหลังมากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยชาวราศีมีนปีนี้เนี่ยควรจะอยู่เบื้องหลังไม่ควรจะโดดเด่นเกินไปนะครับ โอเคนี่ก็คือการทายดวง12ราศีดาวพฤหัสบดีย้ายนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ